นี่มาดูคันนี้ครับ Mitsu Triton Sport นะครับ ตัวใหม่ตัวท็อปล่าสุดนะครับของ ไททัน นี่ใส่ล้อตัวนี้ครับ Marvel 26 Monster AT1 ครับ สวยๆเลยแบบนี้ครับ ใส่กับคันนี้ครับ คือล้อตัวนี้ก็ไททันตัวไหนก็ใส่ได้หมดนะครับ ลองดู อันนี้มาติดตั้งนอกสถานที่นะครับ คันนี้ รอๆเลย เดี๋ยวดูใส่เสร็จแล้วจะเป็นไง นี่ รอๆเลยไททัน นี่เป็นล้อขอบ 18 นะครับ Marvel 26 โอ้โห หล่อๆฮะ นี่ก็กำลังติดตั้งนะครับ นอกสถานที่ครับ ยินดีรับใช้ อยู่ไกลแค่ไหนก็ไปได้ ขอให้บอก
2 วัน เคยขับ
เอาละครับ นี่หลังจากที่ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ ออกมาแล้วโหยยังรอครับ ไททันนะครับ ตัวท็อปสุดครับ ไททันสปอร์ตนะครับ รอๆเลยพี่คันนี้ ครับ นี่ ได้แบบนี้เลย ใครอยากได้ครับ บอกได้ครับ
น้ำมันจะหมดเลยอ่ะ ลุงไปนู่นเลย
แบบนี้เลยครับ หล่อๆนี่ให้ดูรอบคันนะฮะ ตัวนี้เป็นก้านบิดนะครับใบ มาเวล26นะครับ พร้อมยาง Monster AT1 ขอบ 18กับขอบ 18 ครับ หล่อๆอย่างนี้ครับ อยากได้บอกได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงต้องไปลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ดู กันคลิปหน้าครับ